ครับเรื่องนี้คือเป็นฟอสซิลหอยครับ
ไหนฟอสซิลหอย ตรงไหนครับนั่นไง นี่ไง
เขาได้สันนิษฐานว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อนครับ
เขาบอกว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน
ฟอสซิลหอย
มีไดโนเสาร์จริงหรือเปล่า โห
ไปกันไปกัน ไปด้วยกันนะ ว้าว
ครับตรงนี้คือเป็นจุดกำเนิด ของถ้ำหินปูนครับ ในถ้ำก็จะมีค้างคาวครับ
พี่เปิดไฟเลยใช่ไหม
มองทางด้วยนะ ถ้ามีค้างคาว
มีหินงอกหินย้อยไหม
มีครับ
ถ้ำไดโนเสาร์ พี่เดี๋ยวด้วย ใช่
ระวังมันหลุด
พี่เราระวังล้ม
เนี่ยครับค้างคาว
ค้างคาว โอ้ดูค้างคาว
นี่ครับ
เยอะเลย
ค้างคาวพวกนี้เขาจะกินแมลงกับผลไม้เป็นอาหารนะครับ ส่วนมากเขาก็จะกินแมลงครับ
เป็นแมลง ค้างคาวดู ค้างคาว ไปตามที่เราด้วย
ปีกถุงคาวดำครับ
ทางไหนปากถ้ำนะ
ปีกถุงคาวดำ
ว้าวเห็นไหม
ครับเรื่องตรงนี้คือเป็นหินซิลิก้าและหินซิลิก้าครับ
หินซิลิก้า
ดูสิมันเป็น
ครับ
ประกาย
ซิลิก้าสาบานชนิดสามารถเอาไปทำแก้วและกระจกได้ครับ ถ้าเกิดว่าเห็นที่ไหนเราห้ามจับนะครับ เพราะเขาจะอยู่การเจริญเติบโตครับ
ครับ
อันนี้เขามาทำแก้วได้นะลูกนะเนี่ย แต่ห้ามจับนะเห็นไหมเห็นมันระยิบระยับไหม
หินซิลิก้าห้ามจับ
ครับเรื่องตรงนี้คือบริเวณรอยขุดเจาะครับ
รอยขุดเจาะ
อ๋อนี่เจาะเอาเอง
ที่นี่เป็นคนพบโดยหลวงพ่อทองหยดครับ หลวงพ่อทองหยดจะปีนเขาลงมาแล้วออกไปตามชาวบ้านมาขุดเจาะตรงนี้ครับ
ครับ
โอ้หลวงพ่อปีนเขาเลยเหรอ
ครับ
นี่นะครับ หุบป่าตาดใช่ไหมครับ ว้าวเจอแล้วบ้าน
ครับแล้วเห็นที่เหมือนใบมะพร้าวไหมครับ
เห็นครับ
นั่นคือเป็นต้นตาลครับ
ต้นตาล
ต้นตาลลูกของเขาที่กินกับน้ำแข็งใสอะครับ
ครับ ต้นตาลใช่ไหม
ครับ
ต้นตาล ตาล
ครับเรื่องนี้คือเป็นจุดชมวิวครับสามารถนั่งพัก ถ่ายรูปชมวิวได้ครับ
ถ่ายไหม อ่ะ ถ่ายหน่อยอ่ะ